คนที่หันหลังให้คุณไปเขาอยากจะกลับมาหาคุณไหม คนคนนี้ของคุณที่เดินจากคุณไป เวลานี้เขาอยากจะกลับมาหาคุณไหม เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะเขาอยากจะกลับมาหาคุณไหม เรามาดูพลังงานไพ่กันนะทุกคน เป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะเขาอยากจะกลับมาหาคุณไหม คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ คนที่เดินจากคุณไป ขอห้าใบนะ เขาอยากจะกลับมาหาคุณไหม คนคนนี้ของคุณ เป็นพลังงานโดยรวมนะ เขาอยากจะกลับมาหาคุณไหม ห้าใบนะ เขาอยากกลับมานะ คนคนนี้จะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนหกถ้วยกรกฎพิจิกมีนเขารักและคิดถึงคุณนะ ใต้สำรับเขาอยากกลับมาแน่นอนคนคนนี้ เขาทุ่มเททั้งกายทั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างนะ คนคนนี้เพื่อคุณ เขาอยากจะกลับมาหาคุณอย่างมากมายคนนี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ เขาคิดถึงคุณมากคนนี้คิดถึงคุณมากมายคนคนนี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูสองใบเขามีความคิดมากมายถึงคุณคนคนนี้ เขาส่องคุณนะ คนคนนี้ก็ส่องคุณตลอดเวลา ชาวธาตุดินศกกำนกรคนนี้อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขา สามารถสลับกันได้นะ เขาส่องคุณนะ เขาส่องคุณตลอดคนนี้ คนที่เดินห่างจากคุณไป เขายังคิดถึงคุณก็ส่องคุณตลอดเวลานะคนคนนี้ คนคนนั้นอายุน้อยกว่าคุณจริง เขาส่องคุณ เขารู้สึกดีคุณตลอดคนคนนี้ เขาไม่เคยลืมคุณนะ คนที่เดินจากคุณไป คนที่ห่างหายกันไป เขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆนะคนคนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคารพบูชาจะบนบานศาลกล่าว ทุกสิ่งทุกอย่างคุณสองคนได้กลับมาอยู่ร่วมกันอย่างแน่นอน เขาจะกลับมาอย่างแน่นอนหกถ้วยกรกฎพิจิกมีนคนคนนี้จะกลับมาคุณอย่างแน่นอนนะ ถึงแม้ที่ผ่านมาคุณสองคนเดินออกจากกันหันหลังกันไปโดยที่ไม่มีเยื่อใยโดยคุณสองคนมีการทะเลาะกันใช่ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา คุณมีการทะเลาะกันอย่างแรง บางครั้งคุณอยากอยู่สันโดษบางครั้งคุณอยากอยู่คนเดียวใช่ไหมเวลานี้ The Hermit ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา คุณเกิดการเบื่อหน่าย คุณเกิดการอยากอยู่คนเดียว คุณเกิดการที่อยากอยู่สันโดษใช่ไหมคนคนนี้ของเขาคิดมากคนนี้คิดมากมายเวลานี้เขาคิดถึงคุณคิดมากมายเวลานี้ เขาอยากจะไปขอโทษคุณจากการที่เดินจากคุณมา เขาคิดผิด เขาคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมากับคุณ เขาคิดถึงคุณมากมายเวลานี้ คิดถึงคุณจริงๆ คนนี้สี่ถ้วยกรกฎพิจิกมีน คุณสองคนมีการทะเลาะกันก่อนเดินออกจากกันไปใช่ไหมมีการทะเลาะกันอย่างรุนแรงความมีความไม่เข้าใจกันมาก่อน ห้าไม้เท้าเมษสิงห์ธนูคุณสองคนมีการทะเลาะกันอย่างมากมายนะสิบดาบเจ็บปวดต่างคนต่างเจ็บปวดต่างคนต่างเสียใจซึ่งกันและกันนะสิบดาบเมถุนตุลกุมธาตุลม คุณสองคนมีความผิดหวังมีความเสียใจซึ่งกันและกันฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเจ็บปวดมากมาย คนคนนี้จะกลับมาคุณอย่างแน่นอน เขาจะมาสร้างความมั่นคงให้คุณ เขาอยากจะมาสร้างความลงตัวให้คุณนะ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณเขาอยากจะมาคุณนะ King of Pentacles เขาอยากจะมาสร้างความมั่นคง สร้างความลงตัวให้คุณแน่นอน คุณคนที่สวยคนที่มีออร่าคนอยู่ได้ด้วยตัวเอง เขาคนนี้จะกลับมาคุณอย่างแน่นอน เขาจะมาสร้างความมั่นคงให้กับคุณ